สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูอีลอกนะครับ เราจะพามาดูวิธีการขยายพันธุ์อีลอก หรือผักอีลอก ซึ่งบางพื้นที่นะครับจะเรียกว่าผักก้านดอกนะครับ ต้นก้านดอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ จะมีให้รับประทานตามฤดูกาลคือช่วงระยะต้นฝนเนี่ย เราสามารถที่จะนำลำต้นมาแกงได้นะครับ เป็นอาหารประกอบอาหารเป็น อ่าแล้วแต่จะประกอบ ตามเมนูนะครับที่ถนัดนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะทำเป็นแกงอีลอก แกงต่างๆนะครับ ตามสูตรแล้วแต่พื้นที่นะครับ ตัวผักอีลอกเนี่ย ก็คือจะเป็นอาหารที่ นิยมรับประทานตามฤดูกาล นะครับ ซึ่งตัวผักอีลอกจะมีพิษนะครับ มีเรื่องของพิษด้วย นะครับ เวลาที่ย่าง ถ้าโดนผิวหนังโดนอะไรเนี่ย เขาจะรู้สึก ทำให้รู้สึกคัน นะครับ ทำให้รู้สึกคัน แล้วก็เวลานำไปประกอบอาหารเนี่ย ถ้าเกิด ทำไม่ดีหรือทำไม่เป็นนะครับ ตัวนี้จะ ทำให้เรามีอาการที่รู้สึกว่า เจ็บหรือระคายเคืองหรือเรียกว่าคันนะครับ คันเพราะอีลอกนะครับ จะเป็นที่ลำคอเวลาเราไปประกอบอาหารนะครับ แต่ก็เป็น ผักที่นิยมรับประทานนะครับ ตัวนี้นี่ เราสามารถที่จะนำมาปลูกในสวนได้นะครับ ตัวนี้ก็กำลังเรากำลังเพาะที่จะนำไปขยายพันธุ์ไว้ในสวน แล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ ราคาค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะวันนี้ซื้อ ลำอีลอกมาเพื่อที่จะเอามาขยายพันธุ์ ก็ตกไป ลำละ เกือบเกือบสามบาทนะครับ ตัวนี้นะครับลำใหญ่หน่อยก็เกือบสามบาทนะครับ เราก็ทำการขยายพันธุ์ไว้แล้ว เราจะเอาไปลงในสวนนะครับ ซึ่งการขยายพันธุ์อีลอกนะครับ ผักอีลอกเนี่ยตั้งแต่ดั้งเดิมมาจะมีอยู่สองวิธี นะครับ คือการ ใช้เง่าหรือใช้หัวในการขยายพันธุ์นะครับ ตัวนี้เราอาจจะไปขุดมาจากป่าธรรมชาติ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งสองวิธีเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน ถ้าเกิดเราจะขยายพันธุ์ด้วยหัวนะครับ เราได้หัวใหญ่มา เราปลูกปีนี้ปีหน้าเราก็จะได้ ลำต้นที่ใหญ่นะครับ สามารถที่จะรับประทานได้เลย แต่การขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งก็คือการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเนี่ยจะใช้เวลานานนะครับ ตัวนี้จะใช้เวลานาน เพราะว่าต้นผักอีลอกเนี่ย มันเกิดเองตามธรรมชาติ จะไม่มีใครไปให้ปุ๋ยให้อะไรมัน มันก็จะอยู่ประมาณ สี่ห้า ปีนะครับ ขนาดของลำจะใหญ่ขึ้น แล้วก็สร้างหัวสะสมอาหาร ทำให้ลำต้นเนี่ยใหญ่ขึ้นอาจจะใช้เวลานาน สี่ถึงห้า ปีนะครับ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีที่จะขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์แล้วก็ สามารถที่จะนำไปปลูกแล้วก็ต้นใหญ่ได้เลยนะครับโดยการชำลำต้นนะครับลำอีลอกที่เราซื้อจากตลาดนี่แหละครับ ที่มี คนที่หาของป่าแล้วเขาเอามาขายนะครับ ซึ่งวิธีการชำเนี่ยเราสามารถชำได้นะครับเป็นวิธีใหม่ที่กำลังนิยมกัน ถ้าเกิดตัวนี้นะครับการชำลำต้นเนี่ยได้เผยแพร่ออกไป จะทำให้อีลอกที่อยู่ในป่าเรา ยังอยู่นะครับเราไม่ต้องไปขุดมานะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ นำไปปลูกแล้วก็ได้ลำต้นที่ใหญ่เร็วกว่าการเพาะเมล็ดนะครับ วิธีการขยายพันธุ์ด้วยการชำเนี่ย สิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือลำอีลอก ลำอีลอกแล้วก็เราซื้อมานี่มันเป็นมันต้องเป็นขนาดใหญ่นะครับให้เลือกเอาลำใหญ่ๆมาชำ นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ในการชำเดี๋ยวจะพาไปทำครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปทำแล้วก็ไปเลือกวิธีการเลือก ลำต้นอีลอกที่จะเอามาชำนะครับ แล้วก็วัสดุในการชำอะไรต่างๆ แต่ก่อนไปชำเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวที่เราชำมาก่อนนะครับเราทดลองชำแล้วก็ เขาสามารถที่จะ งอกแล้วก็ สร้างหัวใหม่เพื่อสะสมอาหารนะครับ เราก็แยกมาใส่ถุงนะครับตอนนั้นเราแยกมาใส่ถุงเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของ อีลอกนะครับที่เรา ใช้วิธีการขยายพันธุ์ด้วยการ ตัดลำต้นและชำนะครับเอาลำอีลอกมาตัดแล้วก็ชำนะครับ จะสังเกตเห็นก็คือเขาจะมีรากแล้วก็สร้างหัวเพื่อสะสมอาหารสร้างเง่าเพื่อสะสมอาหารแล้วก็จะมีหน่อขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะใช้เวลา ชำในถุงชำ ก่อนที่จะไปนำไปปลูกนะครับเราชำให้เกิดก่อนชำเยอะๆชำในกระถาง ก่อนที่จะนำไปปลูกเนี่ยเราก็แยกมาใส่ถุงไว้ปีหน้าเราค่อยปลูกนะครับให้เขาสร้างหัวสร้างอะไรสะสมอาหารไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรานำไปปลูกเลยเนี่ยเขาจะทนสภาพแวดล้อมทั่วไปไม่ได้นะครับ ก็คือหัวสะสมอาหารเนี่ยยังเล็กอยู่เขาอาจจะตายไปในฤดูแล้งนะครับเขาจะแห้งไปเลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการทำ และขั้นตอนต่างๆให้ละเอียดนะครับ ในการเลือกลำอีลอกนะครับเลือกลำอีลอกที่จะนำมาชำเนี่ยเราควรที่จะเลือกลำที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เอาลำใหญ่ๆเลยเพราะว่าหลังจากที่เราชำไปแล้วเนี่ย เราจะได้หัวที่ใหญ่ลำต้นที่เกิดมาใหม่นะครับเป็นหน่อที่เกิดมาใหม่ก็จะใหญ่นะครับเราสามารถที่จะย่นระยะเวลา ในการปลูกอีลอกให้ต้นใหญ่ได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือมีลำอีลอกนะครับลำอีลอกตัวนี้เราซื้อมานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องมีต่อไปก็คือจะเป็นกระถางใส่ดินปลูกมานะครับเพื่อที่จะชำแล้วก็มีมีดนะครับมาตัดเป็นท่อนเราจะตัดลำอีลอกนี้ให้เป็นท่อน แล้วก็ปักชำนะครับ ในการปักชำเนี่ยเราจะปักชำเป็นแบบปกตินะครับ ไม่ต้องควบแน่นนะครับถ้าเกิดควบแน่นเนี่ยจะทำให้เน่าเสียเยอะนะครับ เพราะว่า เราทดลองมานะครับการเน่าเสียเนี่ยเกิดเกิดจากสองอย่าง การเน่าเสียของลำอีลอกจะเกิดจากสองอย่างหนึ่งก็คือลำที่เรานำมาชำเนี่ยอ่อนเกินไปนะครับตัวนั้นก็จะทำให้เน่าเสีย แล้วก็ถ้าเกิดมีการควบแน่นความชื้นเยอะเกินไป ตัวนี้ก็เน่าเสียเหมือนกันนะครับ เราก็แค่ปักชำในกระถางแล้วก็รดน้ำเป็นปกตินะครับใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะแยกถุงได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราไปทำตัดท่อนนะครับท่อนหนึ่งเราจะตัดประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนก็พอนะครับ เราจะตัดท่อนแล้วปักชำนะครับมีแค่นั้นนะครับวิธีการขยายพันธุ์ ครับนี่ก็คือลำต้นที่เรา ตัดไปแล้วนะครับเป็นท่อนเพื่อที่จะชำ ตัวนี้เราพร้อมที่จะชำแล้วนะครับไม่ต้องใส่สารเร่งรากไม่ต้องใส่อะไรนะครับตัวนี้ชำเอาเอาปักดินธรรมดาเลย นะครับ ตัวนี้เราใช้วิธีปักธรรมดาเลย เพราะว่าทดลองมาแล้วนะครับการใส่สารเร่งรากเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้เขาเน่าอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะ ปักไว้เฉยๆนะครับปักไว้เฉยๆแล้วก็ เขาก็จะ งอกขึ้นมาเองแล้วก็สร้างหัวสร้าง เงาไว้สะสมอาหาร นะครับ ซึ่งวิธีการชำนะครับตัวนี้เราปักลงดินแล้วเราจะ ปักให้ลึกนะครับปักให้ลึกประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนนะครับแล้วก็กดดินบริเวณ โคนที่เราปักกดดินให้แน่นๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็คือ เราสามารถที่จะทำได้เลยนะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ กดดินให้แน่นๆอ่า ก็คือกระถางนึงเนี่ยเราสามารถชำได้หลายต้นนะครับเวลางอกงอกแล้วเราค่อยแยกนะครับเป็น ถุงถุงไข่ถุงมันนะครับเป็นถุงละลำต้นก็พอเพราะว่าเง่าหนึ่งเขาสามารถที่จะเกิดได้หลายต้น นะครับมีทั้งดอกมีทั้งอะไรมาด้วยกัน นะครับ หลังจากที่เราปักชำแล้ววิธีการดูแลรักษาก็ไม่มีอะไรยากนะครับเราก็เก็บไว้ในเรือนเพาะชำนั่นแหละเก็บไว้ในที่ร่มลำไรแล้วก็รดน้ำเป็นปกติธรรมดานะครับ ถ้าเกิดเขาไม่เน่านะครับถ้าเกิดเขาไม่เน่าเนี่ย แสดงว่ามีการสร้างหัวแน่นอนนะครับมีการสร้างหัวมีการงอกแน่นอน หลังจากนี้ก็ใช้เวลา สี่สิบห้า วันนะครับเราก็สามารถที่จะแยกใส่ถุงได้ นะครับ แยกใส่ถุงแล้วแนะนำให้ เลี้ยงไว้ประมาณหนึ่งปีนะครับค่อยไปปลูกนะครับปีหน้าฝนปีหน้าเราค่อยไปปลูกนะครับ เพื่อที่จะให้เขาทนต่อสภาพแวดล้อมความแห้งแล้งความอะไรเป็นปกตินะครับให้หัวเขาโตขึ้น ให้เงาเขาใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะสะสมอาหารได้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้เขาจะทนแล้งมาก ซึ่งเราปลูกครั้งเดียวเนี่ยอยู่ได้ตลอดไปนะครับถ้าเกิดเราไม่ใช้เคมีไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะอยู่ได้ตลอดไปนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ผักอีลอกหรืออีลอกนะครับซึ่งกำลังที่จะลดลง แต่ก็ตลาดก็กำลังนี้กลับมานิยมบริโภคนะครับแล้วก็ หลายๆคนกำลังมองหาที่จะ นำ อีลอกเนี่ยไปปลูกไว้ในสวนนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ซึ่งก็สามารถ ที่จะทำแล้วก็ได้ผลนะครับเห็นผลได้เลย นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ